ปู่บ็อบพร้อมชง Tank Davis ชนกับเหล่านักชกในสังกัดของเขา อย่างซาเคอร์สตีเวนสัน วาซิลโลมาเชนโก และทางทีฟิโมโลเปส โดยล่าสุดนั้นบ็อบอารัมโปรโมเตอร์จอมเก๋าของท็อปแรงได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ boxing scene dot com ว่า Tank Davis เป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นแรงดึงดูดที่ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าเราอยากจะจับคู่กับทางสตีเวนสันโลมาเชนโก หรือแม้กระทั่งทีฟิโมโลเปส ผมอยากรู้ว่าพวกเขาจะทำผลงานกับ Tank Davis ได้ดีแค่ไหน ผมชอบให้พวกเราชนะการชกทั้งสามคน ผมเชื่อจะเอาชนะเดวิดได้ ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆ ผมพร้อมทำให้เกิด fight เหล่านั้นจริงๆ ไม่ต้องมาเถียงกันผ่านสื่อโซเชียล เดวิดเขาเป็นนักชกที่เก่ง แต่อีกสามคนนักชกของผม สตีเวนสัน โลมาเชนโก โลเปส เขาก็เก่งเช่นกัน บ็อบอารัมกล่าวสำหรับปู่บ็อบเองยังได้อ้างไปถึงโปรโมเตอร์จากซาอุดิอาระเบียด้วยว่าสำหรับศึก big fight ของ Tank Davis นั้น เขาคิดว่าต้องให้ทาง General Entertainment Authority ของทางซาอุดิอาระเบียเป็นผู้จัด ยังไงมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะพวกเขาจะได้ส่วนแบ่งรายได้ที่มหาศาล บ็อบอารัมกล่าวนั่นเอง